ที่ห้าง ICS ชั้น 4 ถนนเจริญนคร ตรงข้ามกับไอคอนสยาม พระราชวรเมธาอาจารย์ เจ้าวาดวัดโบสถ์เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีธรรมยุทธ์ประกอบพิธีเจิมป้ายเปิดร้านทุเรียนมหานครบายธนาฟรุตพลเอกพงเทพเทพประทีปเลขาธิการมูลนิธิรัฐบุรุษพลเอกเปรมติณสูรานนท์ร่วมเป็นเกียรติพลตำรวจเอกมนตรีคุณพัชระยิ้มแย้มที่ปรึกษาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจตรีกิติพงษ์นาลาอดีตผู้ทรงคุณวุฒิสำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจตรีจิรพัฒน์พรหมนอกผู้บังคับการอำนวยการจเรตำรวจแห่งชาติและคุณวิชัยโภชนกิจอดีตอธิบดีกรมการค้าภายในและที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์มาร่วมแสดงความยินดีก็เพราะน้องทุ่นคนนี้ครับนางสาวณัฐมน ธนภักจิรากุลเจ้าของร้านเป็นลูกสาวของนายตำรวจครับน้องนุ่นบอกว่าครอบครัวมีโรงทุเรียนใหญ่เป็นระดับต้นๆของประเทศทั้งที่จังหวัดชุมพรและจังหวัดภาคตะวันออกจึงไม่มีปัญหาทุเรียนขาดตลาดครับ
ในเมื่อมาเป็น generation ของเราแล้วอะเราอยากทำอะไรที่มันแปลกใหม่ก็เลยว่าโอเคงั้นก็คุยกับคุณแม่ว่าจะเอาทุเรียนแบบเป็นพูๆแบบเนี้ยเข้าห้างเราเอาเข้าห้างเพราะว่าเราหนึ่งเราได้คัดเกรดของทุเรียนลูกค้าสามารถมั่นใจได้เลยว่าทุเรียนพูที่เลือกไปเนี่ยรับรองเป็นคุณภาพแน่นอน
คุณวิชัยโภชนกิจอดีตอธิบดีกรมการค้าภายในเพิ่งเกษียณอายุราชการมาเพียง2 ปีเองครับความรู้สึกที่เคยส่งเสริมทุเรียนจนดังกระฉ่อนโลกก็เลยพรั่งพรูออกมาครับ
ครับเอาทุเรียนสารพัดนี่เรามีเป็นหลายๆเป็น 10-20 พันนี่นะครับมาออกเป็นบุฟเฟ่ต์แล้วก็ให้ผู้นักท่องเที่ยวได้มีโอกาสได้ชิมพอชิมเสร็จแล้วรสชาติไหนก็ชอบเราจะได้แสวงหาส่งหรือเอามาขายต่อให้เขาได้
ทุเรียนมหานครมีให้ชิมทุกสายพันธุ์สายพันธุ์ไหนที่หายากจองไว้ตั้งแต่เริ่มออกดอกและเมื่อขายในห้างก็ต้องมีทุเรียนตลอดทั้งปีครับ
แต่หลังจากนั้นแล้วไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวนี้ทุเรียนสามารถเก็บได้เป็นทุเรียนแช่แข็งในห้องเย็นได้เลี้ยงตลาดได้ทั้งปีแล้ว
ทุเรียนมหานครทุเรียนเกรดพรีเมียมสำหรับคนรักทุเรียนห้าง ICS ชั้น 4 หรือสั่งออนไลน์พร้อมส่งทั่วประเทศครับ ที่กระทรวงแรงงานนายบุญชอบสุมนัสวงศ์ปลัดกระทรวงแรงงานคุณบุปผาเรืองสุดอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานร่วมแถลงข่าวการจัดงานแข่งขันฝีมือแรงงานแห่งชาติครั้งที่ 29 จัดแข่งขัน 26 สาขาระหว่างวันที่ 22 ถึง 24 พฤษภาคม 2566 ณ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 1 สมุทรปราการครับ
พอหลังจากที่เด็กเหล่านี้พอได้รับการคัดเลือกได้รับรางวัลแล้วเนี่ยเราก็จะเลือกเด็กเหล่านี้มาเก็บตัวแล้วก็เตรียมที่จะไปแต่ละระดับไม่ว่าจะเป็นอาเซียนเป็นเอเชียและสุดท้ายเป็นนานาชาติ ตรงนี้ก็ต้องขอบคุณจริงๆนะภาคเอกชนทั้งหลายที่เป็นสปอนเซอร์ให้ความร่วมมือท่านอธิบดีบอกไม่น้อยกว่า50 บริษัท
ที่ผ่านมานะครับการแข่งขันฝีมือแรงงานแห่งชาติก็จะเป็นส่วนหนึ่งของกำลังแรงงานในระเบียงเศรษฐกิจพิเศษทั้ง4ภาคของประเทศไทยหรือว่า EEC ครับ
เวลาที่ EEC เนี่ยมีแผนในการที่จะตั้งเซตโรงงานประเภทไหนอย่างไร เราก็ประสานกับหน่วยงานในพื้นที่เราฝึกอบรมเองก็ตามเราร่วมกับเอกชนก็ตามเราร่วมสถาบันศึกษาที่เกี่ยวข้องก็ตามเนี่ยในการเตรียมคน
เวทีที่เยาวชนไทยจะได้โชว์ฝีมือให้ทั่วโลกไปจักพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศไทยครับช่วงถามแรงตอบแรงไม่ไปเลือกตั้งจะเสียสิทธิ์อะไรบ้างครับ 1. สิทธิคัดค้านการเลือกตั้งสส 2. สิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสส สวหรือสมาชิกสภาท้องถิ่น 3. สิทธิสมัครรับเลือกเป็นกำนันและผู้ใหญ่บ้าน 4. ห้ามดำรงตำแหน่งข้าราชการการเมือง 5. ห้ามดำรงตำแหน่งผู้บริหารท้องถิ่นกำหนดเวลา2ปีนับตั้งแต่วันเลือกตั้งนะครับเจ้านายปูนปูน